เจริญพรญาติโยม ทุกๆคนที่เข้า มาชม การ ถ่ายทอดทำแสดงธรรมะเนาะช่วง แสดงธรรมะ5 นาที ขึ้นไปเนาะ ขอสวัสดีญาติโยมสุขูทุกคน ผู้ใฝ่ในบุญใฝ่ในกุศล ชาวพุทธทั้งหลาย เราเป็นชาวพุทธ ชาวพุทธเราต้องรู้จัก แนวทางของ พระศาสดาของเรา ว่าท่านให้ปฏิบัติอย่างไรบ้าง ในพุทธศาสนา เขาจะรู้ได้ถูกต้อง แต่เขาจะต้องศึกษาในพุทธวจนะเขาต้องรู้เนาะพุทธวจนะนี่คืออหย่างความหมายคืออะไร พุทธวจนะก็คือ คำพูดที่ออกจากพระโอษฐ์ของศาสดา คือคำพูดของพระพุทธเจ้าของเฮาเนี่ยแหละ เรียกว่าพุทธวจนะเนาะ เราต้องศึกษา พระพุทธเจ้าเฮานี่ ก่อนจะพูดอะไร ก่อนจะพูดอะไรออกมานี่ ท่านมีสติ มีสติในการพูด เป็นอย่างดีนะ สิเว้าหยังออกมาเดี๋ยวบ่มีผิดเพี้ยน มีสติก่อนพูด บ่มีผิดบ่มีเพี้ยน ถูกต้องทุกคำนั่นแหละ จึงเป็นศาสดาเอกของโลก ไม่มีใครเหนือกว่า นี่เราต้องศึกษา พุทธวจนะนำ อย่างเช่นพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าเราทำบุญ การทำบุญเนี่ยการทำบุญทำอย่างไรถึงจะได้บุญ นะ เราต้องเตรียมอะไรบ้าง นี่ เราต้องรู้จักเด้ การทำบุญเฮาสิได้บุญเฮาสิเตรียมอีหยังแน่ หนึ่งต้องเตรียมจิต เตรียมจิตจิตเฮาต้องมีความศรัทธาเลื่อมใส มีความศรัทธา มีความพอใจนั่นแหละ เรียกว่าแต่บาลีเรียกว่ามีฉันทะ ฉันทะคือความพอใจ มีความศรัทธามีความพอใจเกิดขึ้น หนึ่งละข้อหนึ่งคือมีความเลื่อมใสความศรัทธา ในการทำบุญอันดับแรกเขาต้องศรัทธาซะก่อน สอง การ ที่ได้บุญนี่คืออย่างหนึ่ง การกราบไหว้ การกราบไหว้นะผู้มี อาวุโสกว่าหรือมีวุฒิภาวะสูงกว่า นี่ก็จะได้บุญคือกัน การกราบไหว้หรือให้อาสนะกับพระสงฆ์สมมติว่าพระสงฆ์ เนี่ยเขาไปในหมู่บ้านไปทำบุญ ในเรือนเฮาสิในหมู่บ้านในบ้านเราของเราเนี่ย เราก็ต้องจัดเตรียมนะ จัดเตรียมอาสนะ ให้เพิ่นนั่ง นี่ก็ได้บุญ เตรียมอาสนะแล้วก็กราบไหว้นอบน้อม ผู้ที่มีวุฒิภาวะสูงกว่าเรา นี่ก็เป็นที่มาแห่งบุญคือกัน สมมติว่าเฮาเอาบุญเฮียนจังซี่ เราต้องมีความศรัทธาความพอใจกับนิมนต์พระเข้าไป เราก็ต้องปูอาสนะ ปูอาสนะที่นั่ง ให้แก่พระ แล้วก็นอบน้อมมีความกราบไหว้แต่พระสงฆ์ ถัดข้อ3เขาก็คือการสละ ความคิดสลัดความจิตนีออก ความจิตนีอย่าให้มี เราสิทำบุญเราต้องสลัดความตนีออกเราต้องความโดยความบริสุทธิ์ใจ ของที่ได้จะมาทำบุญมาถวายพระนี่ก็ต้องได้มา กับความพอใจกับความบริสุทธิ์ใจ นี่ที่ เป็นบุญที่เฮาสิได้ที่แท้จริง นะ ข้อ4ก็คือการจำแนกเฮาต้องจำแนกสิ่งของ ตาม กำลังศรัทธาของเฮาบ่แม่นว่า เศรษฐีเพิ่นเฮ็ด แบบความคนรวยนั่นล่ะเพิ่นเศรษฐีแบบเพิ่นเฮ็ดแบบตามยศถาของเขาสิมีคนรวยคือซื้อของแพงๆไปซื้อของแพงๆมาไว้ถวายพระมาทำสังฆทาน นี่สิไปเฮ็ดคือเพิ่นบ่ได้เพราะเฮาบ่มีเฮาต้องจำแนกพวกนี้ออก ตามกำลังศรัทธาของเฮาเฮามีตามกำลังศรัทธานั่นแหละ พระเพิ่นบ่ได้ว่าดอก กำลังศรัทธาเฮามีส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้นตามความเหมาะสม บ่ได้ว่าไปเฮ็ดเอาแข่ง ผู้ใดเฮาแข่งอยู่ใจเฮานี่แหละเอาใจความบริสุทธิ์ใจอยาก ทำบุญใจมีความศรัทธามีความเลื่อมใสจริง อยากทำบุญนั่นแหละเฮาต้องจำแนกสิ่งของออกตามกำลังศรัทธาของเฮา คันบ่ซั้นเฮาก็เป็นทุกข์ เป็นทุกข์ ซื้อของแพงๆมาเฮาก็บ่มีเงิน อยากได้ของแพงๆมาทานก็บ่มีเงินแล้วไปยืมเงินผู้นั้นยืมเงินผู้นี้ไปซื้อนั่นก็มันบ่ได้บุญแล้วมันเป็นทุกข์ ข้อที่5ก็คือต้องนิมนต์ นิมนต์พระสงฆ์ให้ธรรมะปรารภธรรมะให้เราฟังคือการฟังธรรม มี5ข้อคือ1มีจิตใจเหลื่อมใส2การ ที่เราปูอาสนะให้พระได้นั่งแล้วก็กราบไหว้ กราบไหว้3การสละความตระหนี่ออก เอาความขี้ตระหนี่เนี่ยสลัดออกจะเอาเฮาต้องทำความบริสุทธิ์ใจตามความพอใจของเฮาข้อ4คือการจำแนกทรัพย์สินที่เรา มีตามกำลัง อย่าไปฝืนอย่าไปฝืน อย่าเฮ็ดเหนือกำลังมันเป็นทุกข์ ข้อ5ก็คือการเฮาได้รับการฟังธรรม นั่นแหละที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะ เพิ่นได้ตรัสไว้เนี่ยก่อนเพิ่นสิล่วง ล่วงจากโลกนี้จะล่วงจากเราไปเนี่ยที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสิก่อนสิตายไปนี่เพิ่นยังสั่งไว้เด้ ถึงแม้เฮาสิเกิดมาบ่ทันพระพุทธเจ้าก็สร้างบ่เห็นหน้าบ่เห็นตาเพิ่นก็สร้าง พระพุทธเจ้าเพิ่นยังตรัสไว้ ตรัสพระธรรมพระวินัยไว้ คือ พระธรรมพระวินัยนี่คือศาสดาตัวแทนของพระองค์ ในการที่ท่านล่วงลับไปแล้ว ถึงแม้เพิ่นสิล่วงลับไปแล้วก็ยังมีพระธรรมพระวินัย เป็นตัวแทนของศาสดาของท่าน แสดงว่าพระธรรมพระวินัยนี่คือเป็น พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเฮานั่นเฮาก็อย่า ไป คิดว่าเฮาเกิดมาบ่ทันเราเกิดมาทันเพราะ พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเรายังบัญญัติไว้อยู่ ได้ปฏิบัติตาม ถือว่าพระธรรมคำสั่งสอนของเพิ่นก็ถือว่าเป็นศาสดาเอกของเฮา นั่นแหละให้เฮาเข้าใจตามนี้ การทำบุญ ในบัดนี้การทำบุญให้ผู้ที่ ล่วงลับไปแล้วนี่เฮาสิเตรียมหยังแน่ เฮาสิเตรียมหยังแน่ การอุทิศส่วนกุศลเฮาสิเตรียมอันใดแน่ ที่ ส่วนมาก สิเตรียมแก้วกับน้ำ แม่นบ่ศาสดาเอกบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้เตรียมแบบนั้น ศาสดาเอกบอกให้เตรียมใจศาสดาของโลกเฮาให้เตรียมจิตเตรียมใจให้สงบ เตรียมจิตเตรียมใจเมื่อเฮาทำบุญสร้างกุศลอุทิศ ถวายแก่พระสงฆ์ทำอย่างเรียบร้อยแล้ว พระเพิ่นสิปรารภธรรมหรือให้พรยถาวาริวหากสร้าง ส่วนมากสิเศร้าหาน้ำกับแก้วนั่นมันผิดแล้ว มันไม่ใช่สิ่งที่เตรียมเราต้องเตรียมใจเตรียมใจให้สงบ เพื่อน้อมระลึกถึงคุณ ของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็ส่งจิตส่งใจส่งบุญไปหาส่ง ไปเบื้องบนเหมือนแต่อะไรส่งจิตไปเบื้องบนส่งไปมาเบื้องล่างส่งไปเบื้องขวาเบื้อง ซ้ายเบื้องหน้าเบื้องหลัง แผ่ไปสุขทิศ แผ่ไปทุกทั่วสารทิศ นั่นแหละเพิ่นให้เตรียมจิตเตรียมใจเพิ่นบ่ให้เตรียมน้ำเตรียมขวดน้ำเตรียมแก้วเตรียมจานเนี่ยมาใหญ่หยาดน้ำนี้ไม่มีพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติไว้ตัวนี้ นั่นพระพุทธเจ้าไว้ให้เตรียมจิตทำจิตให้สงบ ทำจิตให้เป็นกุศลแล้วก็แผ่ไปเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องซ้ายเบื้องขวาแผ่ไปทุกทั่วสารทิศเนี่ย บุญของเฮาเปรียบเสมือนมีคนได้ไปขุดสระโบกธรณีไว้ทุกทิศทุกมุมที่มีน้ำใสสะอาด นาเย็ดนาท่านนาอาบนาสงนาซ้วยนาล่างเนี่ย ผู้ที่ซัดเซพเนจรมาเห็นสระโบกขรณี แห่งนี้โอ้ยน่าอาบแท้น่าดื่มน่ากินก็ได้ดื่มได้ฉันก็มีแฮง นี่เปรียบฉันใดก็ฉันนั้นบุญเราที่แผ่ไปเปรียบเหมือนสระโบกขรณีน้ำที่ใสสะอาด น่าดื่มน่าอาบน่าสรงน่าล้าง นั่นแหละ ผู้สัตว์เสพเนจรมาเห็นแล้วก็หายน้ำมาเห็นก็มาดื่มกินก็มีแฮง ได้อาบก็ช่วยคิงก็ได้มีแฮงคิง ได้กินก็มีแฮงท้อง ก็คือบุญเฮานี่แผ่ไปไว้เปรียบเสมือนสระโบกขรณีนั่นแหละ ดวงวิญญาณล่องลอยมาพ้อกองบุญก็ได้รับผลบุญ ก็ได้เป็นสุขนั่นแหละฉันใดก็ฉันนั้น ขอฝากธรรมะ ในมื้อนี้ไว้กับ ญาติโยมทุกผู้ทุกคนเพื่อให้เกิดปัญญาเนาะให้ทำได้ถูกวิธีเพราะว่าศาสดาเอกของเฮาได้ ตรัสไว้เฮาก็ต้องทำตาม เราอย่าไปทำตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เดินตาม นี่มันบ่ถูก ขอเจริญพร